พายุมันผ่านพ้นไปแล้ว อดทนเวลาที่ฝนพรำเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ได้จากข่าวนี้จริงๆแต่ในช่วงที่พายุมายังไงต้องหาที่หลบที่กำบังก่อนเลยอะค่ะ โอ้แรงมาก
ไอ้ barrier สีส้มยังกระจายตาม
มันไม่ได้ใส่น้ำถ่วงทรายไม่ได้มีอะไรมันวางไว้เฉยๆไง
เวลาฝนตกคนก็ไม่คิดว่ามันจะมาพร้อมกับพายุไงก็คิดว่าตกวูบเดียวเดี๋ยวก็รอฝนหยุดแต่ครั้งนี้คือมันพัดเอาทรายมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาตบสนั่นลั่นบรรพตพิสัยนะครับแล้วครั้งนี้เป็นเด็ก15ตบกับเด็ก13เป็นผู้หญิงตบกันต้องให้เดาไหมว่าตบกันเรื่องอะไร
ไม่ต้องเดา
โอ้โหเดาไปก็กลัวจะถูกช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดครับ
แก้ม ปาก
ผมเจอข้อความที่โพสต์ในเพจบีควิกของคุณปุ๊กกี้ที่เขียนว่า
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่บีควิกเกรด10,000 กิโลฟรีไส้กรองฟรีค่าแรงเริ่มต้น590 บาทโปรก็ดีมากอยากก่อนเลยค่ะ
ได้เลยครับคุณปุ๊กกี้ ในนามบีควิกผมต้องรีบตอบกลับลูกค้าทันทีคุณปุ๊กกี้ครับจะมีใครไม่ชอบโปรน้ำมันเครื่องที่ดีที่สุดของบีควิกในตอนนี้บ้างครับ คุณคือลูกค้าชั้นยอดสำหรับบีควิกไม่มีอะไรที่เราทำให้ลูกค้าไม่ได้ ถ้าคุณปุ๊กกี้อยากกอด คุณต้องได้มันครับ ถึง31 ธันวาคมนี้
จะเข้าไซต์ส่งของหรือเข้าฟาร์มมุ่งมั่นตั้งใจจะงานไหนก็ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชผสมสารสกัดใบกระท่อมกลิ่นชามะนาวมีวิตามิน B และ L-Carnitine ดื่มง่ายสดชื่นอร่อยแรง10 บาทลองเลย
โจรสมัยเนี่ยหลอกลงทุนหลายชั้น เขาจะแอบอ้างเป็นคนน่าเชื่อถือ เพื่อให้คุณติดกับ
หลอกปะเนี่ย
ถ้าคุณเอะใจ เขาจะหลอกให้คุณเชื่อ
ของจริง
และทำให้รู้สึกว่า นี่คือวันของคุณ
โอนเลย
ปิดจ็อบโจรสมัยเนี่ยหลอกเหยื่อหลายชั้น เช็คก่อนเชื่อที่ SEC Check First และต้องโทรเช็คบริษัทให้ชัวร์
จำไว้
ครับ เช็คทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุน
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
โครงงานถึงไหนแล้วครับ
ทำอยู่ครับ
ดื่มสกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลตมากกว่าแค่นมเพราะผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดพร้อมมีไทโรซีน และใหม่กลิ่นสตรอเบอรี่ดื่มเลย
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉัน
ลองนี่
ขนอซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมขนอซุปก้อนสูตรใหม่
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน 15 นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
ถึงคุณที่ให้ใจไปกับครอบครัว ความฝัน หรืออนาคต ไม่ว่าคุณจะให้ใจไปกับอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องรถโตโยต้าให้ใจไปกับคุณมากกว่าใคร พร้อมรับโปรโมชั่นมากกว่าใคร อะไหล่แท้ ลดสูงสุด 20%เปลี่ยนยางแบรนด์ชั้นนำ ลด 1,500 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์บริการโตโยต้า โตโยต้าให้ใจให้มากกว่าใคร
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบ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 ถึงใจถึง 5 รสชาติ นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ เคลล็อกโปรตีนกาโนล่า All New มิตซูบิชิไทรทันปฏิวัติความเชื่อ
ชวนคุณผู้ชมดูภารกิจของตำรวจทลายโกดัง sex toy หน่อยนะครับ ซุกอยู่ในบ้านหรูย่านลาดกระบัง ตรวจยึดของกลางได้เกือบ 20,000 ชิ้น โอ้โห มูลค่าไม่ต้องพูดถึงนะตำรวจเอามากองเรียงรวมกันแล้ว ประเมินเอาไว้น่าจะไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทฮะ ไปเก็บอยู่ตรงไหน
อุปกรณ์ sex toy ก็เป็นแท่ง
ใน 34 HD Application ประเด็นร้อนของวันนี้ก็คือรัฐบาลที่จ่อจะควบคุมการครอบครองปืนของประชาชนเนี่ยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็คือเกินครึ่งนะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าถูกต้องแล้วควรจะไปเข้มงวดกวดขันเรื่องนี้ขอบคุณทุกความเห็นครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเรื่องของสภาพอากาศ หายใจเข้าไปเนี่ยตามองไม่เห็น แต่ปอดเนี่ยรับรู้เอาไว้ได้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องที่ใช้เป็นประจำน่าจะมีเครื่องฟอกอากาศนะคะ
คือต้องบอกว่าวันนี้นะครับคือผมเนี่ยจะไม่เคยเปิดบ้านเลย รายการแบบว่าจะมาขอเปิดบ้านแม้กระทั่ง